เช้าอยากจะสรุปเรื่องสำคัญในการปฏิบัติ เพราะว่า ถ้าเราได้หลักไปแล้ว เอาไปใส่บ่ถูกบ่เป็น มันก็จะซ่า ถ้าบ่ซ่าก็ มันผิดนะ แต่ตรงนี้สำคัญ เพราะตามที่ได้พาปฏิบัติมาการออกกำลังกายก็ดีการ เฮ็ดก็ดีก็เท่าที่สังเกตเบิ่ง ที่บ่ทัน มั่นใจก็คือว่า เรื่องของ การปฏิบัติกรรมฐานเป็นเรื่องของนามธรรม เรื่องของจิตของใจ ที่จริงแล้วใน การออกกำลังกายนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาเพื่อทดสอบ ผู้ปฏิบัติว่าในเรื่องของออกกำลังกายเป็นท่าทางร่างกายเนี่ย ถ้าหากว่าผู้ใดเฮ็ดนำทำตาม ด้วยศรัทธาด้วยฮักเจ้าของคนนั้นก็จะจำได้ไว แล้วก็เฮ็ดได้ถูก นะ ทางวะจากโกต่างๆเมื่อพิสูจน์ถึงศรัทธา ไม่ใช่ศรัทธาที่จะเฮ็ด คือการเรียนรู้ในรายละเอียดต่างๆเป็นเรื่องง่ายๆออกกำลังกายร่างท่าที่ สัมผัสได้แก้ไขได้ ได้มากับผ้า ไม่ออกเฮ็ดเพื่อเป็น วิธีการสังเกตว่าผู้ใดจะเฮ็ดโดยศรัทธาสินะ สิ่งที่หลวงพ่อเสนอเรื่องดีๆหลายเรื่องบางคนก็เอานำบางคนก็บ่เอานำเลย โดยเฉพาะพระเฮา น้อยองค์จะเอานำหลวงพ่อแต่หาว่าหลวงพ่อเพี้ยนจังได๋บางคนก็ได้แต่เขาเจ้าก็ป่วยกันเพราะปานนั้นนะไว้ป่วยไปนั่นเป็นนี่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของศรัทธาเนี่ยมันพิสูจน์กันได้หลายสถาน พิสูจน์ด้วยการเรื่องของ การเฮ็ดนำทำตามในสิ่งที่เป็นรูปธรรมเฮ็ดนำทำตาม ในส่วนที่เป็นนามธรรม แต่ในส่วนที่เป็นรูปธรรมการเฮ็ดนำทำตามมันบ่ถูกต้อง นามธรรมแห่งยากเลย คือบางทีเข้าใจได้มันเข้าใจอย่างผิดเพี้ยนมันบ่ไปถูกทาง มันมีสิ่งแอบแฝง ฉะนั้น ก็จึงอยากจะให้ พิสูจน์ตั้งแต่ส่วนแห่งรูปธรรมนามธรรมเพื่อความบริสุทธิ์สะอาด ของจิต จิตสะอาดที่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะส่วนใหญ่ เฮา จิตสะอาดเป็นเรื่องของปัญญาโดยเฉพาะเลย เป็นเรื่องของปัญญาโดยเฉพาะ บ่มีที่ใดที่จะชำระจิตได้นอกจากปัญญา สติควบกันไป เรียกว่าญาณ ตามที่ ปีนี้ได้มี กลุ่มของฝรั่งหลายคนเนาะ ลงมา ศึกษาอามาก็บ่ได้พาปฏิบัติโลดเด้อามาจะพา เว้าเรื่องทั่วไปทำความเข้าใจเรื่องพื้นฐานว่าเขาเจ้าจะเข้าใจได้บ่ ปรากฏว่าพวกฝรั่งนี่เขามีพื้นฐานทางด้านจิตวิทยาด้านปรัชญาทางพื้นฐานทางบรรพุเขามาก่อนเพราะนั้นเขาถามปัญหาต่างๆเนี่ย ก็เป็นหาที่แหลมคม แล้วก็ทำความเข้าใจได้หลังจากทำความเข้าใจได้เขาจะรับไปปฏิบัติได้เร็ว เพราะว่าเขาต้องการเหตุผลนะ ดังนั้นการปฏิบัติเฮาคือกันบางครั้งเฮาว่าต้องการ ความเข้าใจที่ถูกต้องเฮาก็ได้เหตุผลที่ถูกต้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อความอยากบ่ได้เฮ็ดเพื่อ ให้คนมาเคารพนับถือบ่ได้เฮ็ดเพื่อลาภสักการะ บ่ได้เฮ็ดเพื่อจะไปให้ สวรรค์บ่ได้เฮ็ดไปเพื่อได้ สิ่งที่ดีนะแต่เฮ็ดไปเพื่อ ได้เห็น พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นอย่างเพิ่นว่าอีหลีบ่นะ มาพิสูจน์เบิ่งแต่สิ่งที่เฮาบ่ได้ปรารถนามันก็ได้ไปเองแล้วแต่สิ่งที่เฮาปรารถนาคือปรารถนาไปไกลกว่านั้นคือการความสะอาดของจิต ที่เพิ่นว่าว่าสจิตตะปริโยทปนังเนี่ย ซึ่งความสะอาดของจิตก็เป็นนามธรรมเฮาบ่สามารถที่มาบอกมา นี่กันได้บางคนปากว่าใจสะอาดแต่จริงๆแล้วบ่แม่นก็มี นะ บ่แม่นเพราะฉะนั้นมันเรื่อง ยากเพราะฉะนั้นเขาเลยสังเกตเอาเฉพาะในส่วนที่เป็นรูปธรรม คือการทำการเว้าการแสดงออกส่วนที่เป็นรูปธรรม ก็พิสูจน์ได้ในส่วนที่เป็นรูปธรรมแต่ส่วนนามธรรมพิสูจน์กันบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ภายในนะ แต่ในส่วนเรื่องของเฮานี่เฮาจะฮู้เฮาเอง แต่มันก็บ่ฮู้ได้ทั้งหมดเมื่อเฮาบ่ ชำระจิตให้สะอาด นะ ซึ่งความ สะอาดของจิตมันก็จะเริ่มต้นมีศรัทธาที่สะอาด เริ่มต้นด้วยความเพียรที่สะอาดเริ่มต้นด้วยสติที่สะอาด สมาธิและปัญญาที่สะอาด ก็เริ่มต้นไปของง่ายๆนี่ก่อน ศรัทธา ที่สะอาดหมายถึงศรัทธาต่อ เจ้าของ นะ ลักษณะของความสะอาดอย่างแก้วน้ำถ้ามันสะอาดเราจะเบิ่งแล้วสบายตา เวลาน้ำกินก็สบายใจบ่ได้คิด สงสัยว่าไอ้แก้วนี้สะอาดบ่มันสามารถพิสูจน์กินได้พิสูจน์สีได้อย่างนี้นะความสะอาดของ ภาชนะอาหาร แล้วก็เฮาก็ได้คัดได้ล้างได้ภาชนะและโดยมือเจ้าของ เฮาล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วมันบ่พอล้างด้วยแฟบด้วยสบู่ด้วย ไฮเตอร์ด้วยน้ำยา เฮาก็รู้สึกว่ามั่นใจในความสะอาดเพราะเฮาได้เฮ็ดด้วยมือเจ้าของ ไม่ได้ซักเสื้อซักผ้า ถ้าหากไปล้างกับเครื่องเอามาก็ยังบ่มั่นใจเลย เพราะว่าเอามาพิสูจน์ไว้แล้วบางทีเฮาซักแล้วก็ยังมอๆคือเก่าอยู่ แต่ว่าเฮาได้ซักด้วยมือขยี้ด้วยมือ เฮาพิสูจน์ได้คักว่าขยี้หนึ่งรอบมันสะอาดได้ส่ำนี้ สองรอบสะอาดได้ส่ำนี้สามรอบสี่รอบห้ารอบ เมื่อได้เห็นความสะอาดที่เป็นรูปธรรม หรือแม้กระทั่งเฮาเช็ดพื้นถูพื้น บ้านเฮากุฏิเฮาที่เฮาอยู่เนี่ยเฮาไปเข้าไปจัดไว้เช็ดส่ำใดสะอาด เพราะนั้นตัว พิสูจน์ความสะอาดภายนอกเนี่ยภายในเนี่ยมันต้องไปจากภายนอกซะกันเด้ เอามาก็สังเกตเบิ่งนะผู้ใดเฮ็ดอันใดสังเกตเบิ่งเจ้าของ สมัยก่อนที่เฮายังบ่ทันมีสติเนี่ยเฮาเป็นคนห่อนคนห้นคน รวดเร็วแล้วก็บ่เรียบร้อย คือความใจห่อน บ่เรียบร้อยบ่สะอาดมันก็ไปมีผลต่อจิตเนี่ยบัดนี้ ความเดือดร้อนเร่าร้อนดิ้นรนสกปรกจับจดมักง่ายพวกนี้ มันไปมีผลต่อจิตเวลาไปชำระจิตของเฮานี่เฮาไปเห็น จิตเฮายังบ่สะอาดโอ้เนี่ยได้ส่ำนี้เฮ็ดจังได๋ให้มันสะอาดกว่านี้ มันสังเกตไปเรื่อยๆถ้าหากบ่สะอาดจิตบ่สะอาดมันก็จะมีเนี่ยมันออกมาหั่นล่ะเฮาจะสังเกตเห็น เราก็จะมีผลตอบรับออกมาในตัวมันหั่น ซึ่งเป็นเรื่องที่ บ่ยากแต่มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดเท่านั้นนะเป็นเรื่องละเอียดนับแต่เฮาอยู่กับบ้านกับเพื่อนเฮาเนี่ยบ้านผู้ใดที่หักความสะอาดเฮาไปแล้วเฮารู้สึกว่ามันสัมผัสได้นะ ความสะอาดความสดใสความเรียบร้อยความเป็นระเบียบในบ้าน ในหอในเฮือนในที่อยู่ในที่พักอาศัย เฮาก็สัมผัสได้ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเฮาเนี่ยที่อยู่ที่อาศัยที่ รับที่นอนที่อย่างนี้เฮาข้างนอกเฮาสะอาดเรียบร้อยหรือบ่เนี่ย มันก็เลยพิสูจน์ไปตั้งแต่สิ่งนี้ไป ความสะอาดของเฮาเพราะเอิ้นว่าศีล ความชำระสิ่งที่ภายนอกให้สะอาดให้เรียบร้อยเนี่ย นะ คือเริ่มตั้งแต่สิ่งที่เฮาเกี่ยวข้องนำ เข้ามาใกล้ตัวเฮาก็เกี่ยวกับกิริยาวาจา เกี่ยวกับการ ใส่ซอยอย่างต่างๆเนี่ยพอเห็นมาตามลำดับ ก็ได้เข้าใจคำว่าศีล นะ ศีลกายศีลใจนี่หลวงพ่อเทียนผู้ใช้ว่าศีลสังคม กับศีลปรมัตถ์ศีลสังคมหมายถึงว่านับตั้งแต่กายเฮาออกไปถึงสิ่งที่เฮาเกี่ยวข้อง ที่อยู่อาศัยเสื้อผ้า ต่างๆแล้วก็พฤติกรรมเช่นเขาซักผ้าซักเสื้อ ล้างถ้วยล้างชามล้างบวงล้างจาน ล้างข้าวล้างของต่างๆแม้จนกระทั่งทำความสะอาดที่อยู่อาศัยซอกใดมุมใดมันมีฝุ่นมีผงซอกใดมุมใดมีของเหี่ยวของหกซอกใดมุมใดมีขยะ มูลฝอยคอกใดมุมใดมีหนูมีแต่เข็บแมงป่องมีแต่เข็บตะขาบแมงเซ็บแมงสาบพวกนี้มันแก่เบิ่งไปหมดเลยทีนะ อันนี้คือความเป็นศีลภายนอกเลย มันรู้ว่ามันบ่สำคัญเป็นเรื่องไร้สาระบางเทื่อแต่มันเป็นเรื่องพิสูจน์ถึงพฤติกรรม ผู้เขามีศรัทธาต่อความว่าสะอาด มันอาจจะบ่เป็นเรื่องศีลนะเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวบางครั้ง แต่ สิ่งนี้มันพัฒนาได้เลย ทุกคนหักความสะอาดหักความสวยงาม บางที่ไปเห็นบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นสะอาดสวยงามเขาก็เสียเงินเสียทองไปเยี่ยมไปยามไปดูงานจังซี่นะ แต่บ้านเจ้าของยังหกคือเก่า เขาไปเบิ่งมาแล้ว เขาก็ยังบ่มาพัฒนาเจ้าของ ดังนั้น เขาอย่ามองข้ามสิ่งเหล่านี้บางทีเขามุ่งปฏิบัติอย่างลึกๆเว้าไปไกลๆแต่ว่าในสิ่งธรรมดา นอกๆนะยังเฮ็ดบ่ทันใดยังเปลี่ยนแปลงบ่ทันใด เขาก็จะหวังยากอยู่ในส่วนที่มันละเอียดลึกลงไป มาก็ส่องเบิ่งเจ้าของนี่แหละบ่ได้ส่องเบิ่งผู้อื่นแต่พอมันเห็นเจ้าของคักแล้วมันก็ไปเห็นผู้อื่นเองนะ มันก็เลยว่าส่องอยู่หั่นละ เจ้าของก็อันใดคิดอันใดทำอันใด ซึ่งยอมรับว่ายากเด้เพราะหยังเพราะจริตนิสัยหมู่นี้มันบ่แม่นเฮาจะมาก่อมาสร้างเอาตอนที่เฮาเกิดมาชาตินี้นะ มันติดมาพุ่นนะแต่บรรพบุรุษแต่พ่อแต่แม่ชาติที่แล้วพุ่น ต่อกันมาต่อกันมาเกิดมาเป็นเฮาเฮาก็ต้องติดนิสัยแบบนั้นมา แต่ว่า เฮาว่าปฏิบัติธรรมมันมีผลที่เห็นให้เฮาย้อนกลับมาเบิ่งเจ้าของนี่ คือผลดีของการปฏิบัติธรรม มันเป็นกระจกนะเป็นกระจก แต่ตราบใดที่เฮายังบ่ทันได้ปฏิบัติภาวนาแม้แต่ปฏิบัติไอ้สมถะภาวนามันก็ยังบ่ทันแน่ใจว่าจะส่องเจ้าของได้เบิ่งหมด แต่พอมาปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาเนี่ยมันเริ่มส่องเจ้าของมาตลอด พระเจ้าใช้คำว่าธรรมทาโส แว่นธรรมพะนะ แว่นธรรมตัวนี้ส่องเข้าไปเป็นสั้นเป็นสั้นส่องถึงใส่ศีลส่องกายใส่สมาธิส่องใจใส่ปัญญาส่อง ความรู้สึก จิตวิญญาณ มันก็เลยส่องไปตามระดับหนึ่งสี่ดังนั้นเมื่อเขาเจริญสติเบื้องต้นเนี่ย เขาให้ นำสติไปใส่กับการ เกี่ยวกับศีลภายนอกนี่ซะก่อนให้เป็น คือบ่แม่นว่าคนเคยเป็นอย่างใดก็เป็นอย่างนั้นตลอดก็ยังว่ายังบ่ทันเข้าถึงตัวสภาวธรรม คือมันเปลี่ยนแปลง วิปัสสนาเพิ่นแปลอย่างว่าต่างเก่าล่วงภาวะเดิมนะศัพท์เพิ่นเป็นผู้ต่างเก่าล่วงภาวะเดิมต่างเก่าหมายความว่าเก่าเป็นคนขี้คร้านก็เป็นเปลี่ยนเป็นคนมั่นขึ้น แต่เก่าเป็นคนเว้าหลาย กลายเป็นคนเว้าน้อยลงแต่ก่อนเป็นคนเว้าไร้สาระก็เป็นคนเว้ามีสาระ แต่เก่าเป็นคน สกปรกเรียบร้อยก็กลายเป็นคนสะอาดขึ้นมักสะอาดขึ้น แต่ก็เป็นคนบ่มัก ที่จะ อยู่จะกินแบบสบาย บ่ มักของแซ่บตามอยากลำบากตามใจท้องเพิ่นว่า เฮาก็กินของเหล่านั้นคือเก่าบ่แม่นเฮามีการเปลี่ยนแปลง จากที่เขาเคยมักแซ่บมักนัวมัก ปรุงมักแต่งก็เปลี่ยนมาเป็นความเป็น มักที่เป็นธรรมดาที่มีสาระประโยชน์มันบ่แซ่บก็ตามมันบ่นัวก็ตามแต่มันมีสาระประโยชน์หลายกว่าอันนึงแต่มันแซ่บมันนัวแต่มันมีสาระน้อยเฮาก็เปลี่ยนแปลงได้จังซี่นะ เพราะฉะนั้นเฮามาปฏิบัติธรรม หลายเทื่อหลาย ครั้งก็จะไปคิดว่าเจ้าของไปไกลเด้แต่เฮามาเบิ่ง ความเรียบร้อยเบื้องต้นนี้ก่อนเบิ่งศีลเฮาเป็นจังได เบิ่งสมาธิเฮาเป็นจังไดเบิ่งปัญญาเป็นจังไดในการเกี่ยวข้องกับสิ่งหยาบๆซะก่อน เบิ่งเป็นสั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การใช้ชีวิตประจำวันที่อยู่ที่นอนปัจจัยสี่ของเฮาเนี่ย เกี่ยวข้องโดยเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มเป็นจังไดเกี่ยวข้องโดยที่อยู่อาศัยเป็นจังไดเรียบร้อยสะอาดดีบ่เกี่ยวข้องโดย ยารักษาโรค เกี่ยวข้องโดยอาหารการกินพวกนี้ปัจจัยสี่เนี่ยเกี่ยวข้องโดยปัจจัยสี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยให้พิจารณาถึงสามอย่าง ขณะ ก่อนที่จะใส่สอยขณะที่ใส่สอยแล้วก็ ใส่สอยไปแล้วมันเป็นอย่างไรนะ อันนี้คือเป็นให้หลักเอาไว้ก่อนที่จะใส่สอยเป็นให้พิจารณาถึงความเป็น ธรรมชาติของสิ่งนี้ ภายนอกกับภายในมันอันเดียวกันเพิ่นว่า แต่ว่า ภายนอก ถ้ามันแปดเปื้อน มันชำระง่ายมันเบิ่งเห็น นะแต่ภายในเพิ่นว่าเมื่อมาถูกต้องกับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้วย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ที่ภายในมีสองสถานะสถานะอันแรกคือกาย ร่างกายภายในถ้ามันแปดเปื้อนมันบ่สะอาดหมายความว่ามันมีโรคภัย เฮาส่วนหลายนี่มีโรคประจำตัวกันทุกคนนึงบ่น้อยก็หลาย อันนั้นคือสิ่งแปดเปื้อนภายใน การที่เฮาชำระโรคภัยไข้เจ็บออกจากกายได้ก็ถือว่ากายเฮาสะอาด โรคภัยไข้เจ็บน้อยแต่บ่ให้มันมีเรื่องเป็นไปบ่ได้แต่มีแต่ให้มันน้อยให้มันอยู่ในภาวะที่เฮาควบคุมดูแลได้แล้วบ่เป็นอุปสรรคต่อการ ใช้ชีวิตการงานของเฮาจังซี่นะ นี่ แต่ความ บ่สะอาดภายนอกมันก็ว่าให้เกิดความบ่สะอาดภายในคือความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บความเสื่อมความ เจ็บความป่วยนี่เป็นเชื้อของความบ่สะอาดภายในกาย ก็ให้เป็นโรค ภัยไข้เจ็บ ลึกเข้าไปอีกสั้นหนึ่งถ้าหากว่า จิตใจของเฮาเนี่ยบ่มาพิจารณาสิ่งเหล่านี้ประจำ มันก็จะเป็นโรคภายในจิต วิญญาณเขาเรียกโรคของกิเลส ให้ยากเข้าไปอีกเด้โรคของราคะโทสะโมหะทำให้แปดเปื้อนจิตใจ จิตใจเฮาก็จะ ติดเชื้อกิเลส เชื้อของ ความบ่สะอาดทางด้านจิตใจก็เอิ้นว่ากิเลสแปลว่าความเศร้าหมองนะ ความเศร้าหมองบ่ผ่องใสจังซี่เนี่ยแล้วเขาก็มาชำระ เพราะฉะนั้นศีล ในระดับกาย สติในระดับกายเอิ้นว่าศีลสติในระดับสมาธิ ระดับใจเรียกว่าสมาธิสติในระดับจิตวิญญาณเรียกว่าปัญญาเพราะฉะนั้นสติตัวนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราเฮ็ด ความรู้สึกของมือ ง่ายๆเบาๆเนี่ยมันมีผล มันมีผลตลอดเวลา แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า เฮาจะเฮ็ดสิ่งนี้ต่อเมื่อเฮามาเข้าคอร์สปฏิบัติเท่านั้นเมื่อเฮากลับไปบ้านแล้วก็เป็นคนละเรื่องเฮาก็ไปใช้ชีวิต ตามความเคยชินของเฮาจังซี่มันได้ซ่า มันจะเปลี่ยนแปลงยาก ถามหลายคนบางคนก็ยังบ่ทันได้ทำงานบางคนก็ทำงานน้อยๆบ่หลาย ถามว่าเวลา24ชั่วโมงเราไปเฮ็ดหยังแน่ ไปทำงาน8ชั่วโมง แล้วเฮ็ดหยังต่อหลับนอน8ชั่วโมง ก็ได้ละ16ชั่วโมงแล้วอีก8ชั่วโมงเราไปเฮ็ดหยัง ไปกินไปอาบน้ำชั่วโมงนึงกินชั่วโมงนึงปรุงชั่วโมงนึง3ชั่วโมง เป็น16 17 18 19ตีไป20ซะ แล้วอีก4ชั่วโมงเอาไปเฮ็ดหยัง ไล่ไปไล่มาเนี่ยเวลาไปเฮ็ดแนวที่บ่เป็นแนวนี่4ชั่วโมงทิ้งไว้ซื่อๆนี่ หลังจากตัดเรื่องสำคัญออกไปแล้วตัดเรื่องกินเรื่องหลับเรื่องนอนเรื่อง อยู่เรื่องแต่งโน่นแต่งนี้เรื่องไร้สาระแต่ละ4ชั่วโมงนี่เฮาเอามาเฮ็ด ในการเจริญสติทางนอกรูปแบบในรูปแบบนี้สิได้บ่ นี่เอาซะ4 ชั่วโมงมันหลายเอา2 ชั่วโมงซะนี่นะ ยามเช้าชั่วโมงหนึ่งยามแลงชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ฝึก กับการทำงานฝึกทุกอย่างแหละฝึกการอยู่การกินการรับการนอนการทำงานก็ฝึก ถ้าเฮาตั้งใจใส่เรื่องนี้อีหลีหลอนี่มาว่ามันไปได้ทุกคนนะที่ว่ามันซ่าหรือบ่ฮู้บ่เห็นบ่เข้าใจเนื่องจากว่าจิตใจเฮาบ่ได้กำกับ ในการที่จะใส่สติหลายปานนั้น แต่มาก็สังเกตเด้สังเกตเจ้าของมาเรื่อยๆ ถ้าเฮามีจริตเป็น ราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตนี่มันก็มีผลต่อ คำว่าจริตคือนิสัยเก่าๆของบางคนนิสัย หักสวยหักงามเป็นคนนิสัยที่ ละเอียดละออในเรื่องต่างๆบางคนเป็นนิสัยที่ ลุกลี้เล่าร้อนดิ้นรน บางคนก็มีนิสัยที่ทึมๆทื่อๆเหนื่อยๆเฉยชาอย่างใดก็ได้อย่างซี่นะ ที่นี่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็ไปจากความ แปดเปื้อนของกิเลสเนี่ยให้เขาเป็นนิสัยอย่างนั้น เวลาเรามาปฏิบัติเราก็ เอาตัว ลักษณะนิสัยที่เขาเป็นมาแก้ เวลาเรานั่งปฏิบัติไปก็ดีเวลาทำงานก็ดี ถ้าเป็นคนนิสัยละเอียดละอ้อหรือว่านิสัยชอบ หักสวยหักงามหรือว่าเป็นราคะจริตเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ มักในสิ่งที่มันสวยงามที่มันสะอาดที่มันเรียบร้อย ถ้าผู้ใดมาเฮ็ด ตรงกันข้ามเฮาอยู่ในบ้านหลายคนเนาะอีกคนนึงมันเป็นคนเกะกะเป็นคนสกปรก คนคนนั้นก็มาเฮ็ดให้เฮาเนี่ยขัดใจ เฮ็ดสะอาดแล้วก็เป็นหยังมาเฮ็ดว่าสาวก็มาเฮ็ดสกปรกอย่างซี่นะ ซักนี้แล้วก็เป็นหยังมาเฮ็ดให้เปื้อน นี่ราคะจริตก็จะมีสิ่งที่ ทดสอบแบบราคะจริต ที่เฮา หักในสิ่งนั้นเฮาติดในสิ่งนั้นเฮายึดในสิ่งนั้น แต่ถ้าการปฏิบัติธรรมเนี่ยพอมันจะได้สติเกิดปัญญาว่าเฮามีหน้าที่ ทำในสิ่งนั้นให้มันดีมันงามแต่เมื่อคนอื่นมาเฮ็ดให้มันบ่ดีบ่งามเฮาก็ เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นธรรมดาทุกอย่างบ่เที่ยงเนาะแต่เฮาเฮ็ดไว้ เพื่อบ่ได้ว่า เฮาสิได้ เป็นผู้สวยผู้งามเป็นผู้มีของดีของงามบ่แม่นแต่เฮ็ดเพื่อได้คัดข้างในเจ้าของนะแต่เอาข้างนอกเป็นอุปกรณ์ เนาะเฮาล้างถ้วย ความสะอาดของถ้วย มันหมายถึงว่าเฮามีความ ตั้งใจ หักความสะอาดภายนอกมันก็ย้อนไปเห็นความสะอาดภายใน เฮาจัดที่นอนหมอนมุ้งให้เรียบร้อย แต่คนอื่นมาเฮ็ดให้ฟุ้งฟีฟุ้งฝ้ายเฮ็ดให้ยุ่งให้ยากเฮาก็บ่ได้วิตกเดือดร้อนเฮาก็ไปจัดใหม่ แต่เบิ่งใจเจ้าของว่าเมื่อมีคนมาเฮ็ดให้ตรงกันข้ามความรู้สึกเฮานี่เฮาขัดใจบ่ อันนี้เขาขัดภายในล่ะ เฮาเฮ็ดภายนอกก็อย่ามาขัดภายใน หรือเฮาเป็นคนชอบสงบเงียบผู้ใดมาเฮ็ดเสียงดัง วุ่นวายนี่ เฮาขัดข้างในบ่ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าถ้าปฏิบัติได้เจริญสติได้ถูกแล้วมันก็จะดำเนินตามองค์ของธรรมว่าสวาขาโตถ้าเขาทำปฏิบัติได้ถูกตามที่เพิ่นตรัสไว้ สันทิฏฐิโกเขาเริ่มเบิ่งเจ้าของเป็น ย้อน เบิ่งเจ้าของเป็น โอปนยิโกอากาลิโกนี่พยายามเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดบ่อยๆบ่มีเวลา การขัดใจเจ้าของเนี่ย นึกยามใดเฮ็ดยามนั้น เอหิปัสสิโก หมายความว่าเฮ็ดแล้วให้พิสูจน์ได้พร้อม นะ พิสูจน์ได้ว่าเฮาเฮ็ด แล้วมันดีขึ้นอีหลีบ่เฮ็ดแล้วมันเกิดประโยชน์อย่างไร นะคนอื่นเขามาตำหนิเฮาได้บ่ นี่สิ โอปนยิโกเฮาเห็นความดีข้างนอกน้อมเข้ามาใส่ข้างในได้บ่ เฮาเห็นความบ่ดีข้างนอกน้อมมาขัดเกลาข้างในได้บ่โอปนยิโกน้อม เข้ามาแก้ไขเจ้าของได้บ่สิ่งที่บ่ดี เช่นเฮามักคนนี้เป็นคนบ่เรียบร้อยสกปรกเฮาน้อมเฮาจะบ่สกปรกคือเพิ่นจังซี่นะ คนนี้เป็นคน เว้าหลายขี้จมขี้ด่าว่าไปคำเข้าหูทูออกปากคนนี้ เฮาก็บ่มักให้บ่มักก็นุ่งมาใส่เจ้าของเฮาจะบ่เฮ็ดจังซั่นจังซี่นะ แต่เฮาบ่มีหน้าที่ไปเกลียดไปสั่งไปนั่นถ้าเฮาเจริญสตินะแต่เฮามีก็จะน้อมเข้ามาว่าเฮาบ่มักสิ่งใดอย่าเฮ็ดสิ่งนั้น เฮาบ่มักความเรียบบ่มักความสกปรกก็อย่าไปเฮ็ดสกปรก บ่เฮ็ดสกปรกเฮ็ดความสะอาดบ่แม่นอวดคนอื่นแล้วว่าฉันเป็นคนสะอาดเด้ แต่เพื่อจะมาดัดเจ้าของมาขัดใจเจ้าของเนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เฮายังบ่ทันได้ภาวนาเฮาเฮ็ดสิ่งดีงามภายนอกเพื่อจะอวดเจ้าของนะเพื่อจะโชว์คนอื่นว่าเจ้าของเฮ็ดได้จังซี่นะอันนี้มันเป็นกิเลสแต่ว่าเมื่อเฮาบ่ได้ประพฤติปฏิบัติมันก็เป็นธรรมดาเป็นจังซั่นหมดสโลกมันบ่ล่ะมันเป็นผู้ใดผู้หนึ่งมันมีตัวสักกายทิฏฐิอยู่ ดังนั้น ในชีวิตประจำวันเนี่ยเฮาอย่าลืมในสิ่งหมู่นี้สิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้ถ้าเฮาได้สติแล้วเนี่ยมันจะ ย้อนมา เป็นโอปนเยโก แล้วปัจจตังเวเนี่ยเป็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเฮาคนนั้นเป็นผู้ฮู้คนอื่นบ่ฮู้นะเฮาดอก เมื่อเฮากินหยังนี่เฮาก็ฮู้รสฮู้ชาติของเฮาเองเฮาข้างในเนี่ยรู้สึกมักบ่มักจังใดก็เฮาก็เป็นผู้ฮู้เฮาเองนะ ตัวที่นี่การกลับมา ว่าผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นความจริงนี้ได้ด้วยตัวเอง บ่ต้องให้คนอื่นมาค่อย ยกย่องเขาผู้นี้ดีเนาะผู้นั้น เว้าดีเนาะผู้นี้เฮ็ดดีเนาะบ่ต้องคอยผู้อื่นเข้ามาบอก แต่เพียงเจ้าของยอมรับเจ้าของให้ได้ว่าสิ่งนี้เขาตั้งใจดีคนอื่นเขาจะมองผิดก็ได้มองถูกก็ได้เป็นเรื่องของเขานะ แต่ถ้าหากเขาปฏิบัติบ่เพื่อขัดเกลานี่เขายังแค่คนอื่นจะต้องมาตัดสินให้ได้ โอ้กูเฮ็ดปานนี้เขายังว่ากูบ่ดีอยู่ดีนี่ ก็เลย เขาก็เลยเอาสิ่งข้างนอกตัดสินอันนี้บ่แม่นปัจจัตตังเว เป็น อัตตังเวเหมือนว่า เอาเทียบเกิดการเปรียบเทียบขึ้น หรือบางทีเขาเฮ็ดพยายามเฮ็ดสิ่งที่ดีในครอบครัว แต่บุคคลอื่นเขาก็บ่ย่องบ่โยกบ่ย่อบ่เห็นความสำคัญเบิ่งเซยไปส้มเจ้าน้อยก็บ่ส้มอย่างซี่นะเฮาก็รู้สึกน้อยใจเห็นว่าน้อยใจโอ้เฮ็ดดีปานนี้ยังบ่เห็นความดีของกูสิ มันก็เกิด บ่เกิดปัจจัตตังบ่อยากจะให้คนอื่นมา ฮู้นำทีนะแต่ถ้าเฮาเป็นผู้ภาวนาเนี่ยเฮามีหน้าที่เฮ็ดในสิ่งที่ดีงามเว้าในสิ่งที่ดีงามคิดในสิ่งดีงามแต่คนอื่นจะยุ่งจะย่อจะเห็นด้วยบ่เห็นด้วยก็ตามเฮา บ่ได้แค่นิ่งเคียง อันนี้เรียกว่าเฮาภาวนาเป็นล่ะ ภาวนาเพื่อขัดเกลาเจ้าของแต่โดยอาศัยการพูดการทำการสิ่งภายนอกเป็นเครื่องมือ ในการขัดเกลาเจ้าของ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ท่วน สวนกระแสนิสัยเก่าของเฮานะถามว่ายากบ่ ยากเด้ ยาก แต่มันต้องผ่านนะยากปานใดมันต้องผ่านบทเรียนมื้อนี้ ฉะนั้นในการปฏิบัติเฮาอย่ามองข้ามสิ่งเหล่านี้ ในครอบครัวเฮานี่อยู่ กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน ถ้าหากว่าเฮาปฏิบัติบ่ถูกนี่ ถ้าเฮาปฏิบัติไปแล้วถ้ามันบ่ถูกนี่เฮาเบิ่งแล้วมันจะขัดหูขัดตาไปหมด คือหมายความมันเกิดตัวอัตตาขึ้นมา ว่าเฮาเฮ็ดได้ดีมันเฮ็ดบ่ดี เฮาเฮ็ดแล้ว บ่ถูกแต่เฮาเฮ็ดถูกเฮาเว้าแล้วบ่ถูกแต่เฮาเว้าถูก อันนั้นได้ตัวนั้นจะเป็นอุปสรรคเขาเลยมันจะเกิดวิปัสสนู ปฏิบัติไปแล้วนะ เพราะว่ามันจะเห็นโดยเจ้าของดีกว่าคนอื่นนะ แล้วก็พยายามที่จะไปเปรียบไปเทียบตัวนั้นเกิดวิปัสสนูขึ้นมาเรื่อง วิปัสสนูกับสิ่งเศร้าหมองของวิปัสสนาคือความที่เกิดอัตตาตัว